แล้วตอนนี้เรามาถึงเกาะเป็ดเรียบร้อยนะเนี่ย สวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงบ่อยๆครับตอนนี้เราพาทุกคนมาทำกิจกรรมในพัทยาครับคือการมาล่องเรือยอชต์นะครับเดี๋ยวเราดูว่าเรือที่เราจะไปวันนี้เป็นเรือไงครับตอนนี้เราอยู่ที่โอเชี่ยนมารีนานะครับนี่สารักเป็นอย่างนี้เลย รอบๆจะเป็นแหล่งจอดเรือเนาะเดี๋ยวให้กล้องซูมไปนี่ แล้วเรือเรากำลังมาแล้วเนี่ย ลำนี้แหละคือเรือที่เราจองไว้นะสามชั่วโมงหมื่นสี่ครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเด็ดแค่ไหน ตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับจะรีวิวก็คือว่าเรือนี้มีห้องนอนให้เราสองห้องนอนด้วยนี่ห้องนอนแรก ใหญ่มากนะอยากให้กล้องซูมหน่อยเนี่ยจะมีเตียงทั้งหมดสี่เตียง ซ้ายขวา แล้วนี่มีอีกห้องนอนหนึ่ง อ่า แล้วก็บอกว่าห้องห้องน้ำ ห้องน้ำสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะแล้วก็มีห้องขับถ่าย ก็ถือว่าเป็นเรือที่แบบว่าค่อนข้างที่มันจะพิเศษหน่อยนะเพราะว่ามีเครื่องปรับอากาศก็คือ มีในโซนที่แบบว่าถ้าใครร้อนนะอยู่ในร่มได้เลย บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวชั้นสองของเรือกันครับตามขึ้นมาเลย ฝนจะตกไหมไม่รู้ครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปเราวันเส้นทางเราจะไปที่ไหนบ้างพี่วันนี้ เกาะเป็ดแล้วเราจะพาไปเล่นน้ำที่จุดไหน ที่เกาะเป็ดเหรอ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะเป็ดนะครับท่ามกลางที่เราด้านหลัง background เราเป็นสถานที่จอดเรือยอชต์นะคือ Ocean Marina นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่าเกาะเป็ดเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเราดูจากภาพแล้วเนี่ยจะมีเป็นแบบฝูงลิงอยู่ตรงเกาะเป็ดค่อนข้างเยอะนะเราเก็บบรรยากาศรอบๆให้คนดูก่อน เออ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปลุยเกาะเป็ดก็จะไปดูลิงไหม ดูไหม ดูไหม นี่ไงเดี๋ยวไปดูลิงกันโอเค ได้แล้วตอนนี้เรามาถึงเกาะเป็ดเรียบร้อยนะเนี่ยมีลิงเป็นเจ้าของเกาะเนี่ยสี่ห้าตัวรอเราอยู่เนี่ย แล้วลิงมันจะว่ายน้ำมาหาเราเปล่าวะ ฮะลิงมันจะว่ายน้ำมาไหมอ่ะเดี๋ยวให้กล้องซูมไปดูลิงหน่อย ตอนนี้เรากำลังจะลงไปลุย เราจะลงไปลุยกันแล้วว่า ข้างข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้คือ process กำลังผลิตบาร์บีคิวหมูกับไก่ใช่ปะ
อ่าไก่ไก่อย่างเดียวครับ
ไก่อย่างเดียวเลย
เอ้ยหมูหมูหมูอย่างเดียวครับ
เอาหมูอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติเป็นไงนะ นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมราดน้ำจิ้มให้
อ่า ซูมใกล้ๆ เอามาทางนี้ ซูมทางนี้ อ่าราดน้ำจิ้มหน่อย นี่ เดี๋ยวขอชิมไม้หนึ่งดีไหม เดี๋ยวชิมให้ดู ว่าไม้หนึ่งเป็นไง อืม ดี ดี และแล้วเราก็ขึ้นมาที่ฝั่งเรียบร้อยนะครับ เราไปทริปประมาณ สาม ชั่วโมงเนาะ ไปที่เกาะเป็ดนะครับ ก็ไปเจอลิงแล้วไปเล่นน้ำเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ บ๊ายบาย